สวัสดีครับ ผมอ้วนชัวร์ครับ พบกับรายการรถแซ่บเว่อร์ครับ วันนี้ผมขนเอารถมารีวิวให้ดู 3 คันเลยทีเดียวกับเจ้า Mercedes-Benz GLA 250 AMG มีตั้งแต่ปี 2017 ปี 2018 เรามาดูกันดีกว่าใน 3 คันนี้ในรุ่น AMG 250 ราคาเท่าไหร่กันบ้าง ไปดูรถไมล์น้อยคันแรกกันดีกว่าสำหรับตัวนี้นะฮะ เป็นเข้ามาใหม่น้องใหม่ล่าสุดเลยครับ กับเจ้า Mercedes-Benz GLA ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมแล้วฮะ ปี 2018 เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ 73,000 โล รถเดิมๆนะฮะต้องบอกว่าคันนี้เจ้าของใช้รักษามากๆเลย รถผู้หญิงใช้มือเดียวออกห้างนะครับ มาดูออปชันกันเป็นไฟหน้า Daylight Running Projector มีไฟ LED High Performance นะฮะ ซึ่งตัวนี้จะทำงานตัดแสงหรือว่าปรับสูงต่ำอัตโนมัติเวลาวิ่งทางไกลหรือว่าวิ่งทางมืดแล้วไม่มีรถ หรือว่าอะไรเงี้ยจะปรับ ไฟสูงต่ำอัตโนมัติให้นะฮะ แล้วก็ในส่วนกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะฮะ เป็นกันชน AMG มี park sensor ในตัวกันชนมาให้นะฮะ ส่วนล้อนั้นนะฮะเข้ามาพร้อมกับล้อขอบ 19 นะฮะ ส่วนตัวออปชันของเขากระจกมองข้างก็จะเป็น blind spot มีไฟเลี้ยวออกที่กระจกมาให้ ระบบกุญแจเป็นระบบกุญแจ keyless นะฮะ ใช้ปลายนิ้วสัมผัสเปิดปิดล็อกอัตโนมัติ หลังคานะฮะเป็นหลังคาแก้ว panoramic นะฮะ สวยงามมาก ๆ เลย เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกัน อย่างที่พูดไปว่าเลขไมล์ของเขาคันนี้อยู่ที่ 73,000 โลนะฮะออปชั่นของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัย AMG ท้ายตัด multifunction มาให้ 2 ฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับ ระบบเกียร์ Paddle Shift เกียร์คอ 7 speed นะฮะ ส่วนหน้าจอ command นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจอแบบเต็มแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งนะฮะระบบสั่งงานก็จะผ่านตัวเมาส์อยู่ตรงคอนโซลกลางนะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวเชื่อมต่อมัลติมีเดียต่างๆเนี่ยก็ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น USB นะฮะ ส่วนบลูทูธก็สามารถเชื่อมต่อได้นะฮะ เล่น CD ดูหนังฟังเพลงได้นะฮะ ในตัวมัลติมีเดียตัวนี้นะฮะเพิ่มเติมนะครับ ในตัวนี้ก็ยังสามารถรองรับ Navigator ได้ก็สามารถสั่งซื้อแผ่นเนจากศูนย์นะฮะ โดยเอามาเสียบเข้าตรงช่องเสียบตรงใต้วิทยุด้านล่างตรงนี้ก็จะมีตัวช่องเสียบ SD card ตรงนี้ให้เป็นตัวรองรับเนนะฮะ ส่วนโหมดการขับขี่ในตัวนี้ก็จะมีมาให้ทั้งหมด 4 โหมดนะฮะจะเป็น Eco นะครับ Individual Sport Comfort นะฮะ สามารถปรับลูกเล่นโหมดการขับขี่ มาดูระบบแอร์กันนิดนึงนะฮะ ระบบแอร์ของเขาเป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะฮะ มีจอแสดงผลเล็กๆตัวนี้ มาดูภายในนะฮะ ต้องบอกว่าคันนี้ภายในของเขาเนี่ยเป็นภายในดำนะครับ ตัดด้วยคอนโซลออกโครเมียมนะฮะ ให้ออกมาความสวยงามนะครับเบาะเนี่ยก็จะเป็นลูกผสมผ้า Alcantara กับเบาะหนังนะครับ เย็บด้วยด้ายแดงนะครับ ไปดูด้านเบาะหลังกันดีกว่านะครับ ในรูปทรงผมตัวใหญ่นะฮะ ก็ถือว่านั่งพอได้นะฮะ แต่ก็ไม่ได้กว้างขวางอะไรมากมาย แต่ก็ยังพอโอเคนะครับสำหรับ น้องๆนะครับหรือเพื่อนๆที่ตัวไม่ใหญ่มากหรือตัวไม่เล็กมากเนี่ยนั่งผู้โดยสารด้านหลังก็ไม่ถึงกับอึดอัดอะไรมากมายนะครับ legroom headroom ก็ยังพอมีช่องว่าง ก็เหมาะสมกับเป็นรถที่ใช้งานคนที่ชอบแนวรถ SUV Compact หรือรถ SUV ขนาดเล็กเนี่ยแต่คันนี้นะฮะก็ถือว่าเหมาะค่อนข้างเหมาะดีดอ ค่อนข้างเหมาะเลยทีเดียวนะฮะในส่วนความเรียบร้อยของตัวรถไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะฮะสภาพเรียบร้อย 90% และยิ่งคันนี้ด้วยนะรถส่วนใหญ่เนี่ยเขาจอดอย่างเดียวเลยไม่ได้ใช้เลยนะฮะ สภาพก็ยังดูเหมือนใหม่เลยสภาพนิ่งๆเลยนะฮะดูอย่างยางแต่ออกป้ายแดงมายังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ซื้อมาเมื่อวานปุ๊บเอามารีวิวตั้งขายเลยนะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะฮะทุกอย่างโลโก้ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรก็ยังอยู่ในสภาพที่ครบถ้วนสมบูรณ์มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้านะฮะซึ่งจะมีฝาท้ายเปิดปิดได้นะครับรีโมทกดค้างสามารถเปิดปิดได้รถรับประกันได้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกรอไม้นะฮะไม่มีนะฮะเรารับประกันยินดีคืนเงินเต็มจำนวนทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับนี่ฮะน็อตเดิมซ้ายขวารางน้ำฝนเดิมนะครับตะเข็บทุกอย่างเดิมนะครับอยู่ในสภาพที่ดีมากๆรถสวยเรียบร้อยเลยฮะคันสำหรับคันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าครับไปเอาละครับมาดูด้านหน้ากันดีกว่าต้องบอกว่าคันนี้นะฮะเข้ามาแล้วก็เอามารีวิวเลยรถยังไม่ได้ทำความสะอาดไม่มีที่ไหนแล้วครับเอารถแบบคราบเขอะขะคุ้งคางมารีวิวมีที่นี่ที่เดียวครับให้ดูสภาพกันไปเลยว่ารถเราไม่ได้ย้อมรถเราไม่ได้บิ้วไม่ได้เอาผักชีโรยหน้ามาให้ดูก่อนนะครับเราให้ดูสภาพอย่างนี้เลยนะฮะนี่ฮะเป็นไงนี่อยู่ในสภาพที่ยังเหมือนเดิมทุกอย่างคราบห้องเครื่องยังเลอะให้ดูสภาพว่ารถเราไม่มีการชนหนักไม่มีการดัดแปลงแก้ไขห้องเครื่องยนต์ก็อยู่ในสภาพที่เดิมๆหมดมีแค่ฝุ่นเกอะขระเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดดูแลให้คุณจะเอาให้ใหม่เหมือนป้ายแดงเลยก็ยังได้นะฮะเดี๋ยวเราล้างให้ใหม่ให้กริบเลยฝากระโปรงหน้านะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับไม่มีรอยขันไม่มีงัดแงะแก้มหน้าซ้ายขวาเดิมทุกชิ้นคานหน้าทุกอย่างอุปกรณ์ถ้าเกิดการตำหนิหรือเกิดการชนพวกนี้จะมีรอยการดัดแปลงแก้ไขตัวที่ผมชี้ไปเราเห็นได้ง่ายเป็นตัวเบสิกตัวเริ่มต้นของการดูรถนั่นเองนะฮะตัวรถของเขาเนี่ยก็คันนี้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยสมบูรณ์คันนี้นะครับตัวรถปี 2018.2018 เลขไมล์ 73,000 กิโลกับราคา 1,259,000 บาทผมมีให้เลือกอีก2ตัวนะครับก็จะเป็นในรุ่น AMG เหมือนกันนะครับเป็นตัว 250 มีให้เลือก2เฉดสีนะฮะมีทั้งสีเทาและสีบลอนด์นะฮะตัวนี้นะฮะจะเป็นปี 2018.2018 เช่นกันนะฮะสีเทานกพิราบเลขไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโลกับราคา 1,199,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะหรือถ้าไม่ถูกใจก็ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะฮะตัวนี้ปี 2017.2018 เลขไมล์น้อยนิดนึงฮะเลขไมล์แค่ 110,000 โลรถสีสันสวยงามนะครับพร้อมใช้งานได้เลยราคาเพียง 899,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับในตัวรถ 3 คันนี้สำหรับใครนะฮะที่กำลังมองหารถ SUV ใช้อยู่นะครับผมขอแนะนำใน 3 รุ่นนี้ตัว Mercedes-Benz GLA 250 AMG นะฮะปี 2018 3 คันนี้มีตัวให้เลือกลองเข้ามาเลือกและมาลองขับดูสำหรับใครที่สนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ครับที่เบอร์ 082-856-0000 หรือ add ไลน์มาพูดคุยกันได้ครับที่ @ นำหน้า ADD 9999994 ตัวนั่นเองสำหรับใครที่ชอบรายการของพวกเรานะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe หากสนใจตรงไหนเพิ่มเติมตรงไหนฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวพวกเราตอบอ่านและมีพวกเราอ่านแล้วก็เดี๋ยวตอบกลับไปทุกข้อความเลยนะครับวันนี้อ้วนชัวร์ลาไปก่อนครับไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.